แม่กินอะไรคะ
กินสตอค่ะ
ป้าสตอ
เอาสิคะ
สตอเบอรี่
สตอทำไมใหญ่จังเลยอ่ะ
สักคำสิคะ
สตอใหญ่ค่ะ
เอาสักคำสิคะเดี๋ยวฟินฟินอุ้ยเลิศครับ
หวาน
พุนาหน่วยสตอพุนา
สองหน่วยฮ่า
อืม ว่า
อื
ว่า
ม
เลิศ ว่า
จากที่ไหนคะ from
อ่ามาจากเกาหลีค่ะ
เกาหลีนะคะ
เกาอะไรนะคะ
เกาหลีค่ะ
เย้
ทางผีรออยู่ทางผีรออยู่
สตรอเบอรี่จากเกาหลีนะคะ
แต่ว่า
ทางนู้นไปได้เลยค่ะ
background บ่สวยบันไดมาทางคุณไหม
อืม
ยังมาทางพี่มาทางพี่ใกล้ๆแม่
นี่มานางขางแม่นะ
อร่อยจริง
เฮ้ยไอ
มาค่ะวันนี้เรามารีวิวสตรอเบอรี่เกาหลีนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้
ค่ะ
ค่ะ
วันหยุดนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
บรรยากาศกินข้าวรอบดึกนะคะ กินแล้วแล้วอันนี้ก็คือผลไม้
อย่าเอาพอเด้อ
import มาจากเกาหลีนะคะ
อืมค่ะ
ขอบคุณน้องเล็กเว้ยเฮ้ยนะคะ
อ่าตรงนี้นะ
ทำไมต้องไปเว้ยเฮ้ยด้วยคะ
ตรงนี้นามสกุลไว้เฮ้ยน้ำเด้อ
เว้ยเฮ้ย
ใหญ่แค่ไหนอ้าปากดูสิคะ
อัน หอบขึ้นเครื่องมาให้นะคะเพิ่งลงจากเคียงมาใหม่ๆ
ค่ะ
ใหญ่กว่าปากเลย ใหญ่แค่ไหนคะ
วิธีกินที่ดีที่สุดนะคะ
ยังไงคะ
ตาสวด
โอ้
บ่ล้ม
ยคุณแม่จีหน่วยที่สองแล้วอืม
แม่จีวิธีกินให้มันถึงวิธี
เออทำให้มันถูกวิธีหน่อย
กินยังไงอ่ะ
เวลาทาลิปมันจะได้บ่เลอะ
เออ
อ่า
สมมติว่าทาลิป
ป๋าเห็นไปทัวร์นะสู
เห็ดยังไงเห็ด
เอาไม่ใช่วิบันนี้ไม่ใช่วิ
ใหญ่จริงๆนะคะ
เอา
วิธีกินคันสมมติว่าทาลิปแล้วแล้ว
เอ้ย
อืม
เดี๋ยวลิปเลอะเรา
อืม
ค่ะ
ต้องกินให้ถึงวิธี
ค่ะ
อ้าว
วันแลบเราต้องกินกัน
ยิ้มก่อนนะ
ค่ะ
กินแล้ว
เออ
ตาเรียก ใหญ่อีหลีเด้
อย่าแขนเด้อ
แพง คำไง
อืม
ใหญ่มาก
พอแล้วนะคะ
ชัวร์
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะรีวิวสตรอเบอรี่นะคะ
มาเป็นกล่องเลยนะคะ
ข้างล่างมันเละหมดแหม่อันนี้ค่ะ นี่ค่ะ
ขอบคุณนะคะสตรอเบอรี่นะคะ
มาเป็นกล่องเลยขอบคุณสตรอเบอรี่
นะคะขอบคุณสตรอเบอรี่นะคะอุ้ยนู่นค่ะ
จากเกาหลี
หน่วยใหญ่มากเลยค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะจากน้องเล็กเว้ยเฮ้ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
กินอีกหน่วยหนึ่ง
อ๋อใส่มาพ่อแล้ว
แสดงว่าอยากโชว์
มาไก่
แสดงว่าอยากโชว์
โอเคค่ะฝากไว้เท่านี้นะคะบ๊ายบายค่ะ
ไปแล้วค่ะ